<coughs> สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนกัลยาณมิตรผู้ใฝ่ธรรม แล้วก็ลูกศิษย์ ที่ติดตามผมอยู่นะฮะ ก็ ไม่ได้ทำคลิปมาประมาณสัก2 วันได้มั้งก็ติดภาระ ปลดล็อกฮะ ก็บางคนก็ยังไม่ถึงขนาดปลดล็อกแบบเด็ดขาดได้ฮะก็คือเปิดปัญญาเปิดดวงปัญญาให้ ก็คือเอาสติลงใจ นะฮะถ้าสติอยู่หัวนี่ไม่ได้เลย มันยังงงยังสับสนอยู่ แล้วก็เดี๋ยวก็เผลอเดี๋ยวก็หลงมันยังไม่เป็นธรรมชาติถ้าเมื่อไหร่สติสมาธิลงใจนะฮะ มันจะสบาย เขาเรียกว่า 70% นะฮะ ก็แจ้งข่าวอีกรอบนะฮะวันที่11ผมจะเดินทางไป ทุ่งดอกกระเจียวนะฮะทางขึ้นอุทยานป่าหินงาม ใครที่อยู่ใกล้ละแวกนั้น อยากจะไปเจออาจารย์ และก็พระอาจารย์อุดมที่จริงอ่ะอยากไปรับพระอาจารย์ไพวัน แต่แกอยู่ไกลเหลือเกินก็เลยไม่ค่อยสะดวกนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะบรรยายคู่กับอาจารย์อุดมและคุณกันก็อาจจะ เข้ามาร่วมสมทบด้วยนะฮะ ก็แล้วก็ต้อง ช่วย ปลดล็อกนะฮะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้ก็มีข่าวดีอันนึงมาบอกในกลุ่มลูกศิษย์ที่อยู่ในกลุ่มไลน์แล้วก็ไลน์ส่วนตัวของอาจารย์และอยู่ในกลุ่มไลน์ผมกำลังทำกลุ่มไลน์ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะ150กว่าคนไหม นะฮะ แล้วก็ คือกำลัง สร้างทีม ที่มีพลังนะฮะเผื่อว่าอนาคตก็จะได้ช่วยเหลือกัน ใครจะซื้อของใครขายของอะไรก็อยู่ในกลุ่มไลน์อีกแยกอีกกลุ่มหนึ่ง นะฮะเผื่อจะได้อุดหนุนกันสายธรรมนะฮะ คือเรา ควบคู่ไปทั้งทางโลกและทางธรรมยังไงเรายังมีชีวิตอยู่ฮะ ไอ้เรื่องทางโลกมันยังต้องดำเนินไปนะครับ แล้วก็ทางธรรมเราก็ทำให้มัน จบครบพร้อมกันนะฮะ เดี๋ยว เมื่อกี้เล่าถึงตอนว่ามีลูกศิษย์ คุณผมก็จำชื่อเธอไม่ได้นะ เธอก็มาหาผมที่บ้านนี่แหละเธออยู่รู้สึกว่าจะอยู่กรุงเทพ นะฮะ ก็มาหาผมไม่ประมาณสัก3 วันได้ไหม ไม่3 หรือ 4 วันแต่ตอนนี้หลุดไปแล้วฮะ ก็เธอก็ปฏิบัติมาเยอะ ฟังมาเยอะ สามีของเธอก็ เป็นทหารนะฮะแล้วก็ขอเล่าประวัติเธอหน่อยนิดนึงเผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟัง ก็ แบบว่าเขาเป็นคนที่ไปทางทิศทางเดียวกันนะฮะสามีก็ไม่ได้ขัดภรรยาภรรยาจะอยากจะบวชชีอะไรให้หมดเลยอยากจะศึกษาธรรมตรงไหนก็ให้หมด คือเธอก็เลยศึกษาธรรมมาเยอะ ทั้งปฏิบัติทั้งจำมาทุกครูบาอาจารย์ฮะ แต่ก็วน วนอยู่อย่างนั้นนะ เมื่อก่อนนี้ โอ้โหจำไว้เยอะด้วย แล้วก็อัตตาก็มี เธอบอกว่าเมื่อก่อนโอ้โหถ้ามาเจอคลิปของอาจารย์ตอนแรกๆนี่ถ้าไม่นั่นก็ น่าจะปฏิเสธ ทีนี้ก็พอมาฟังคลิปของอาจารย์ ก็รู้ตัวว่า ใช่ หลังจากนั้นก็เปิดใจฟังอยู่มันก็ตื่นรู้เข้าไปภายในฮะของเก่ามันก็คลายออกมาทิ้งของเดิมที่เรียนรู้ที่ฝึกที่จำมาทั้งหมด คลายออกคลายออกคลายออก จนวันหนึ่งมันตื่นรู้ขึ้นมานะฮะเริ่มรู้แล้ว แต่ยังเดินต่อไม่ได้นะฮะเพราะว่าข้างในมันละเอียด ก็วันนั้นก็ติดต่อเข้ามาหาผมเธอก็มาพร้อมกันกับสามี ก็ ครอบครัวสัมมาทิฏฐิฮะ ก็มาผมก็ปลดล็อกไปก็อธิบายเรื่องข้างในนี่ จนรู้แล้วแหละรู้แล้ว ก็กลับไปไม่กี่วันนะฮะ วันนี้เพิ่ง ไลน์มาบอกผมว่าอาจารย์เข้าใจแล้วแต่วันก่อนเนี่ย รู้สึกว่าวันก่อนหรือเมื่อวานนี้ก็ทักมาบอกผมว่าเห็นตัวที่มัน คิดตัวนี้แล้ว ตอนที่มันเกิดการกระทบแล้วก็เห็นคิดตัวนี้ดับปุ๊บไปเลย แล้วก็ มาวันเนี้ย แบบ หมดสงสัยเข้าใจแจ้งเลยฮะ แบบ นั่งแบบ ตะลึงเธอก็อธิบายแล้วว่าโอ้อยากกราบอาจารย์สักร้อยครั้งพันครั้ง บอกก็โอเคจบไปคนหนึ่ง แต่สามีเธอก็เป็นผู้มีปัญญาอยู่ก็น่าจะเพราะว่าวันนั้นผมให้มาฟังด้วยกันก็ตื่นรู้ขึ้นมา คือไม่ไปทำอย่างอื่นแล้วแหละรู้แล้วว่าผมสอนเรื่องอะไรรู้กลไกแล้ว นะฮะก็จะเดินง่าย นะครับเพราะรู้เหตุปัจจัยแล้วเขาเรียกว่าจินตมยปัญญาเดินทางที่ถูก ไม่หลงไปทำอะไรที่มัน พาวนหรือพาออกโอเค เรามาเริ่มต้น ในเรื่อง ของพวกคุณ คนที่ยังไม่เข้าใจ ทั้งลูกศิษย์เก่าผมแล้วก็ คนที่เข้ามาฟังใหม่นะฮะ ผมจะเริ่มต้นด้วยบทความ และก็ขยายต่อนะฮะ เราต้องรู้ตัวนะครับ ธรรมะไม่ใช่ไปฝึกเอาเป็นเอาตาย ต้องฟังให้เข้าใจก่อน เราต้องรู้ตัวก่อนเราต้องรู้ว่าธรรมะมันจะเดินยังไงต้องรู้แผนที่แผนที่มาเอาจากผม ผมอธิบายไว้ ถ้าใครยังมืดบอดยังช้ายังงมโขงก็ต้องมาหาอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดภายในแล้วจะเคลียร์ทุกซอกทุกมุม ให้มันรู้ขึ้นมา มันจะได้เดินง่าย จะได้เดินต่อได้ง่าย มันจะไม่หลงอ่ะโอกาสมันจะสั้นลงนะฮะ โอเค เราต้องรู้ตัว รู้คิด รู้พูด รู้ทำ นะฮะรู้ตัวก็คือรู้อย่างนี้รู้คิดกำลังจะคิดอะไร นะฮะ รู้ตัว รู้คิด รู้พูดก็ เนี่ย รู้ว่าตัวเองกำลังพูดอยู่หยุดพูดก็รู้ หยุดคิดก็รู้ นะฮะ รู้ทำรู้ทำอะไรรู้ทำการทำงาน ว่าหยิบจับอะไรอยู่ก็รู้อยู่ หยุดทำก็ รู้ รู้ตัว ไม่ลืมตัวนั่นแหละ ตรงนั้นไม่ต้องไปถามหาสติในขณะที่รู้ตัวอยู่มันมีสติ และมันมีสมาธิ นะฮะเมื่อรู้คิด อย่าไปต่อไปเติมกับมันแค่นั้นเอง นะฮะ เมื่อมีเวทนาชอบไม่ชอบก็รู้เวทนาก็อย่าไปต่อไปเติมกับมันนะฮะ อันนี้เป็นมรรคเลยนะฮะสิ่งที่ผมเล่ามาเนี่ย สิ่งที่ผมกำลังบรรยายเนี่ยเป็นมรรคนะฮะเป็นเส้นทางที่จะพาคุณเดินทางไปสู่ความรู้อันสูงสุด ความสิ้น ภพชาตินะฮะ มีทางนี้ทางเดียวทางอื่นไม่มีฮะ เพราะถ้าเดินตามเส้นทางนี้แล้วคุณจะไปเจอสัตตนังหรือ มโนกรรมหรือนายช่าง นะครับ นั่นแหละเส้นทางอื่นไม่มีฮะคุณจะถูกมันหลอกหมดเลย ถูกเจ้านายช่างหรือสัตตนังอ่ะหลอกจิตบ้างหลอกจิตสงบบ้าง หลอกเรื่องขันธ์ห้าบ้างผมจะบอกเลย คุณถูกหลอกเอาไปไม่ซ้ายก็ขวานะฮะแท้จริงมันอยู่ตรงกลาง นะฮะ ถ้าเดินเคลื่อนไปนี่จะหลงทางมันหมดเลยแต่ถ้าเดินตรงในมรรคอย่างที่ผมสอนมันจะเดินแทงหาตัวมันเลย นะฮะ เขาเรียกว่ามรรค มรรคคืออะไรมรรคคือสติสมาธิ ตัวยอดของมันเลยนะข้อ7ข้อ8นะครับ มันจะควบคุมกายวาจาใจทั้งหมดนะฮะ เมื่อมันควบคุมกายวาจาใจทั้งหมดมันก็จะขัดเกลา อุปนิสัยด้านไม่ดีของคุณออก ความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันจะเสียบเข้ามาอย่างที่ผมเคยบอก นะฮะพอมันควบคุมกายวาจาใจแล้วก็ถูกขัดเกลาอยู่ตลอด นั่นคือมันขัดเกลามรรค อีก6ข้อแรก ให้ สมบูรณ์นะฮะ มันเป็นเรื่องแบบนี้นะฮะธรรมะไม่ใช่เรื่องที่คุณไปคิดปฏิบัติไปทำอย่างนั้นอย่างนี้ หรือไป ให้เขาสอนอะไร ผมบอกว่ามันไร้สาระมันเลอะเทอะฮะ คุณไปแบกศีลแบกการปฏิบัติแบกอะไร คุณไม่ต้องไปรู้ตัวหรอกอยากจะรู้ตัวมันก็รู้อยู่นี่คุณไม่เข้าใจ มันรู้ตัวคนยังไม่ตายเนี่ยคุณหยิกคุณตัวเองคุณก็รู้คุณไม่ต้องไปฝึกนะครับแต่คุณคิดไง คิดที่จะไปปฏิบัติให้มันรู้ตัว ถูกหลอก นะฮะแล้วก็อยากมีสติทั้งที่เวลาฟังผมเนี่ยมันรู้ตัวอยู่คุณมีสติอยู่คุณโน้มก็ไปดูสิ เข้าไปดูสิมันมีคุณตรงไหน มันก็รู้ตัวอยู่นี่ น้อมก็ไปดูสิว่าคุณคิดอะไรอยู่นะฮะ คุณอย่าไปบ้าบอกับความคิดนะครับ อย่าไปบ้าบอกับความคิด แค่อาศัยมัน นะฮะ ก็มันเป็นเรื่องปรุงแต่ง อย่างวันนี้ผมก็เผลอไปปรุงแต่ง ก็ช่างมันเถอะ มันเป็นเรื่อง บางอย่าง นะฮะ แต่ก็รู้ละรู้ว่าตัวเองปรุงแต่งนะครับ ก็มันยังอยู่กับโลกนะฮะ บางครั้งมันก็ เป็นความรู้สึกที่ดี ความคิดมันเป็นเรื่องปรุงแต่ง ยิ่งบอกอย่างนี้ ถ้าผมบอกอย่างนี้คุณก็กำลังคิดต่อถูกไหมฮะ คุณเลยขาดสติไม่เห็นความหลงของตัวเอง ถูกไหมครับ คุณจะไป <laughs> หาอะไร คุณกำลังหาอะไรข้างในเนี่ย นะคุณหาอะไร เมื่อไหร่คุณอยู่กับตัวเองอะนะฮะมันรู้อยู่ มันรู้ตัวอยู่เนี่ย นะฮะมันมีสติอยู่ เห็นไหม มันไม่มีอะไรมากหรอกมันมี ความรู้สึกตัว นะฮะความคิด ความอยากที่จะคิด นะฮะ แล้วก็ สิ่งที่เห็นเห็นอะไร เห็นความรู้สึกตัว เห็นความรู้สึกตัวเองเห็นความรู้สึกอยากจะคิด <laughs> เห็นไหมฮะเขาเรียกว่าไอ้ความรู้สึกอยากจะคิดเนี่ยอยากก็คือตัณหาไอ้ความรู้สึกเนี่ยเขาเรียกว่าวิญญาณไอ้ความคิดเราเรียกว่าสังขารเห็นไหม ความรู้สึก วิญญาณอยากตัณหา จะคิดแค่นั้นนะเห็นมันอย่างเดียว อย่าไปเป็นกับมันอย่าไปรู้ตามมันเพราะมันรู้เองโดยธรรมชาติคุณไม่ต้องไปพยายามรู้อะไรเพราะไม่ต้องพยายามไปรู้ตัวเมื่อคุณเห็นตัวเองเนี่ย เห็นตัวเองอะไร เห็นตัวเอง ไม่ลืมตัวเอง เห็นตัวเองพูดเห็นตัวเองคิดเห็นตัวเองกำลังทำงาน นะฮะ เขาเรียกว่าเห็นอารมณ์ นะฮะ เห็นกายเคลื่อนไหว เห็นใจคิดนึก เนี่ย ธรรมะมันเป็นเรื่องแบบนี้ฮะ มันไม่ได้มีอะไรแบบซับซ้อนเลยสิ่งที่ผมสอนนะฮะมันเป็นเรื่องง่ายๆคิด กับไม่คิดรู้ไหมว่ากำลังจะคิด สติสติไอ้รู้เนี่ยมันรู้ไหมว่ากำลังจะคิดพอบอกว่ารู้ว่าไหมว่ากำลังจะคิดคุณก็เสือกดันไปคิดต่ออีกมันก็เลยโดนซ้อนโดนพันกันแทนที่จะมีสติสติเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมไม่ได้เห็นข้างนอก นะฮะ ไม่ได้ให้คิดตามผมเขาเรียกว่าให้รู้ตามแล้วเอาสติเข้าไปเห็นตามเห็นไอ้ที่มันรู้ตามน่ะ เนี่ย ธรรมะ มันสงบอยู่แล้วมันไม่มีอะไรตั้งแต่แรก สิ่งที่ไม่มีเนี่ยมันคิดไม่ได้ไอ้สิ่งที่บอกว่าสงบมันคิดไม่ได้สิ่งที่คิดคือเรื่องปรุงแต่งนะฮะ ผมถึงบอกว่าต้องมีสติไง คุณไปคิดให้มันรู้ให้มันเข้าใจมันไม่มีทางนะฮะ เพราะมันเป็นเรื่องปรุงแต่ง คุณต้องเห็นตามผม จนมันเกิดญาณปัญญาญาณอย่างรู้ชนิดหนึ่งขึ้นมา แจ้งแทงตลอดนะฮะแล้วมันจะทำพลิกความโง่กลายเป็น ความฉลาดพลิกความหลงกลายเป็นความรู้รู้ด้วยปัญญาญาณ ไม่ใช่รู้ ไปคิดให้มันรู้ให้มันเข้าใจมันไม่มีวันหรอกครับก็ถูกสังขารกับสัญญาหลอกอยู่ แล้วก็ไอตัววิญญาณก็เข้าไปรู้ไปปรุงไปอยากที่จะรู้มันเลยวนเป็นงูกินหางนะฮะ ธรรมะคือ สติฮะสติสมาธิ ปัญญา ไม่ใช่รู้ <laughs> ผมเคยสอนเรื่องรู้เนี่ยอันนี้มันเป็นเบื้องต้นฮะมันไม่จบ แค่รู้นะมันไม่จบ มันต้องเห็นแจ้งด้วยมันถึงจะปล่อยตัวรู้นั้นไป นะฮะตราบใดที่มันยังไม่เห็นแจ้งมันก็ ยังรู้อยู่ต้องรู้อยู่นั่นนะเพราะมันมีตัวอยู่ มันมีตัวรู้บางๆมีเราอยู่ มีเราอยากจะรู้อยากจะเข้าใจ อยากจะ ไปตามความคิดที่มันคิดบ้าบออะไรของมันก็ไม่รู้ คิดเรื่อยเปื่อยไปบางทีก็คิดเรื่องธรรมะคิดจนปวดกระบาลบางคนอึดอัดแน่นปวดหัวอึด แน่นที่ใจเพราะตั้งรู้อยู่ไงอยากจะรู้ ก็ไปตั้งไว้ทีนี้ก็อึดอัดอึดอัดก็เป็นทุกข์ เพราะคุณไปปิดกั้นประตูของมันธรรมชาติของมันมันคิด มันรู้มันรู้เองมันคิดเองคุณไปปิดทางมันอะเหมือนคุณเอาไม้ไปขวางทางน้ำนะฮะมันระงับได้ชั่วระยะหนึ่งเวลาน้ำมันมาเยอะมันแตกทีนี้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอดฮะ เอาไม่อยู่ฮะ เขื่อนลำปะทาว <laughs> แก่นค้อเดี๋ยวมันจะท่วมอำเภอแก่นค้อ โอเค มันไม่ได้มีอะไรมากมายนะฮะ ธรรมะ อย่าไปปิดกั้นมัน อย่าไปห้ามไม่ให้คิด ให้มันคิด สติเห็น ไม่ใช่ไปรู้ตาม ถ้ารู้ตามเนี่ยมันหลงไปกับความคิดหมดนะฮะแล้วมันก็เกิดตัณหาความอยากที่จะเข้าใจ ฟังให้ดีนี่คือเคล็ดลับนี่คือเทคนิค นะฮะผมสอนธรรมะง่ายๆไม่มีพิธีรีตองอะไรเป็นเรื่องง่ายๆคุณจะเอาพิธีตองไปทำอะไรมันเป็นอุปสรรคมันขวางทางเดินของ ของดวงตัวปัญญาฮะ ผมถึงบอกว่าเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้พิธีกรรมหรือ ศีลพจน์อะไรมันบดบังปัญญา มันบดบังคำสอนบดบังตัวแก่น ทุกคนมีปัญญานะฮะแต่เพราะความฟุ้งซ่านในความคิด อยากจะเข้าใจ โอ้ยเขาพูดอะไรก็อยากจะเข้าใจปรุงเพื่อจะให้เข้าใจคิดตามไม่พอทำความเข้าใจตามอีกยิ่งหลงยิ่งจมยิ่งโง่ยิ่งทุกข์ยิ่งไม่หมดสงสัยสักทียิ่งสร้าง อะไรก็ไม่รู้ ก็ผมบอกว่าธรรมะมันไม่ใช่การสอนแบบนั้นไม่ใช่การเข้าใจแบบนั้นธรรมะมันต้องเห็นระบบกลไกของขันธ์ห้าของตัวคุณเอง ผมมาทำหน้าที่บนโลกใบนี้ เพื่อชี้ให้คนทุกคนเห็นระบบกลไกของตัวเอง เห็นอะไรเห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ นะฮะผมไม่ได้มาสอนให้พวกคุณเข้าใจในสิ่งที่ผมพูด คุณจะเข้าใจหลังจากที่คุณเห็นแจ้งก่อน นะฮะ หมดความยึดมั่นถือมั่นใน ขันธ์ห้าเนี่ย รูปขันธ์เนี่ย นะเขาเรียกว่าดับอุปทานขันธ์นะเมื่อมันรู้แจ้งตัณหาอุปาทานมันก็ดับลงนะฮะความเป็นเรามันไม่ได้มีหรอก เราถูกกระบวนการหล่อหลอมด้วย ระบบกลไกของขันธ์ห้านะฮะ ผมมาสอนให้ออกจากขันธ์ห้าขันธ์ห้ามันเป็นกลมๆเงี้ย วัฏฏะสมมุติว่ามันเป็นแบบนี้คุณก็วนเกิดอยู่เงี้ย นะฮะผมสอนให้คุณย้อนกลับแล้วก็ออกจากมันไปเลย ออกจากมันแล้วมาเห็นมันอีกที นั่นแหละฮะแค่อาศัย ธรรมะเป็นเรื่องแบบนี้ ใครสงสัยอะไร นั่นแหละ คุณกำลังจะ ให้ค่าความหมายในสิ่งที่คุณสงสัยคุณกำลังเริ่มหลงประเด็นหลงคิด อยากจะรู้ความหมาย นะฮะผมบอกว่ามันเป็นสตอรี่ ทุกอย่างเป็นสตอรี่ ผมเล่ามาเล่าเพื่อให้คุณ มีสติสมาธิ อยู่กับตัวเอง แล้วทบทวนตัวเอง นะฮะ เนี่ยเมื่อไหร่คุณมีสติสมาธิอยู่กับตัวเองคุณจะทบทวนตัวเอง คุณจะเห็นตัวเองในขณะที่ฟังผมเนี่ยแค่รู้ตามผมแล้วคุณจะเกิดปัญญาปัญญาอะไรปัญญาญาณนะฮะ ปัญญาตัวเนี้ย มันจะต้องเกิดจากสติและสมาธิไม่ได้เกิดจากสังขารนะครับ สังขารเนี่ยเราไปศึกษาจำเนี่ยเพื่อความเข้าใจถูกก่อนสุดท้ายเราก็ต้องวางมันก่อน อย่าไปยึดติดตรงนั้นแล้วก็ มา เขาเรียกอะไรภาวนา โอเคไหมครับคลิปนี้ ก็ จบแค่นี้ดีกว่ามั้ง สัก18นาที เก็บแรงเพราะว่าอาจารย์ต้องไปช่วย ลูกศิษย์ที่ท่านเป็นพระสงฆ์ ที่อยู่ ป่าหินงามนะฮะทุ่งดอกกระเจียวก็ถือโอกาสไปพักผ่อนด้วย นะฮะพาน้องหมาไป happy หน่อยแล้วก็หลังจากนั้นก็จะต่อไปศรีสะเกษอีก นะฮะ ก็พอดีทางศรีสะเกษท่านมาที่นี่ไม่ได้ด้วย มันมีงานหรือติดขัดอะไรผมก็ จะไปที่ศรีสะเกษถึงจะกลับ ก็ โอเคไหมฮะคลิปนี้เล่ากันสั้นๆแบบนี้แหละ ผมก็พูดมาเยอะแล้วแหละเรื่องธรรมะ เพราะตอนนี้ผม มันต้องช่วยคนอยู่ตลอดผม ก็ไปดูคลิปเก่าๆผมนะ หลายๆอย่าง นะครับมันมีคลิปที่ดีๆมีเยอะนะฮะ ดูไปอย่างนั้นแหละ อย่าไปคิดอะไรมากมาย ถ้าคุณไปใช้ความคิดกับมันแล้วคุณจะไม่ได้อะไรจากมันเลยนะฮะ คุณต้องเปิดใจฟังผม ฟังไปฟังไปเรื่อยๆเพราะผมไม่พูดหนีจากทางนี้หรอกผมไม่พูดเรื่องพิธีกรรมไม่พูดออกนอกทางนะฮะผมตบเข้าในอย่างเดียว เพื่อจะให้คุณตื่น นะครับมันอยู่กับเราถ้าคุณออกนอกทางคุณจะไม่เห็นตัวเองนะฮะ โอเค เบอร์โทรของอาจารย์ก็คือ 0983418644 อ.อิสระหรืออาจารย์วิทย์นะครับ พอดีคุณเต้ยังทำสติกเกอร์ ไม่ทัน แล้วผมก็เลย ไม่ได้เอาไปแจก กลุ่มลูกศิษย์ แล้วก็เดี๋ยวเมื่อ รอให้กลุ่มสมบูรณ์ก่อนผมจะ ใน YouTube เนี่ยเดี๋ยวผมจะบอกทีนึงว่าผมอยากจะทำเสื้อขาวแล้วก็สกรีนคำว่า อ.อิสระ บรรทำชนิดหลุดพ้นบรรลุฉับพลันเหมือนสติกเกอร์ที่ผมทำนะฮะ แล้ว ใครอยากจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ เก็บ บูชาหรือเรียกว่า ซื้อดีกว่าง่ายๆดีกว่านะฮะ มันไปติดภาษากันเอาซื้อแบบง่ายๆซื้อไปเพื่อจะเป็นสิริมงคลใส่ เป็นครอบครัวอิสระนะฮะ เพราะผมกำลังเผยแพร่ทำ แบบไม่เหมือนใครนะฉีกทุกสำนักก็ต้องทำโลโก้ตัวเองออกมา โอเคนะฮะ งั้นก็ น่าจะจบแค่นี้แหละก็สาธุญาติธรรมทุกท่านนะครับขอให้ได้ดวงตาเห็นธรรมทุกท่านนะฮะ แล้วก็ผู้ติดตามผมเข้ามาใหม่ก็ถ้าบันทึกเบอร์ผมมันจะขึ้นได้เด้งไลน์ถ้าคุณเล่นนะฮะ มีอะไร อยากจะคุยกับผมก็ทักไปได้แล้วก็ อธิบายเรื่อง ประสบการณ์ของตัวเองให้ผมได้อ่านหน่อย แล้วเราค่อยคุยกันต่อโอเคครับงั้นแค่นี้นะครับสาธุครับสวัสดีครับ